สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ก็มาดูอาการคันนี้ครับ Scoopy i นะครับคันนี้ จะมีอาการ ติดปกตินะครับ ตอนเครื่องเย็นนะครับ ติดปกติแล้วก็ขับไปได้ปกติสักพักนะครับ ประมาณ1 กิโลนะครับ ก็จะมีอาการ เหมือนรถไม่มีแรงนะครับ จะเป็นรถดึงๆนะครับ เหมือนมันจะวูบลงนะครับ ก็ ทุกอย่างปกตินะครับ ไฟ โค้ดก็ไม่ขึ้นนะครับ เป็นเพราะอะไรนะครับ มาดูนะครับ หาสาเหตุ น้ำมันเครื่องเติมเยอะเกินไปนะครับ คือมาเช็คดูแล้วนะครับ ก้านวัดน้ำมันเครื่องนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู เนี่ยครับ จะมาประมาณครึ่งเลยนะครับ น้ำมันเครื่องครึ่งเลย ตามจริงก้านวัดมันจะติดแค่ ตรงปลายนะครับ ตรงที่เป็น ตรงปลายนิดเดียวเองนะครับ ทีนี้มันมาอยู่ประมาณครึ่ง ก็แสดงตรงนี้นะครับ ก็แสดงว่าคนเติมเนี่ย ไม่ถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออก หรือว่าเติมเกินเข้าไปนะครับ ทำให้น้ำมันเครื่องเยอะเกิน แล้วก็ ทำให้เครื่องยนต์ร้อนนะครับ ระบายแรงดัน ด้านในไม่ทันนะครับทำให้รถมีกำลังตกขณะ เราวิ่งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการถ่ายน้ำมันเครื่อง ออกให้อยู่ในตามเกณฑ์นะครับ ตามปริมาณของมันนะครับ ก็น่าจะเติมซื้อมาเป็นเติม 1 ลิตรเลยนะครับ ตามจริงมันแค่ 0.8 นะครับ 0.7 0.8 ลิตรนะครับรถออโต้ แสดงว่าคนเติมไม่ได้ดูนะครับ รถทำให้เวลาเครื่องร้อนแล้วเวลาวิ่งไป ทำให้กำลังเครื่องนะครับตกนะครับ ก็เป็นการ ก็ต้องถ้า รถของ เพื่อนๆนะครับ มีอาการแบบนี้นะครับ ก็ให้เช็คดูน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ เวลาเราขับไปเครื่องร้อนแล้ว มีอาการกำลังตกเป็นพักๆนะครับ ก็มาตรวจสอบระดับน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ ต่อเดี๋ยวผมก็จะทำการถ่ายน้ำมันเครื่องออก แล้วก็ไปทดลองครับว่ามันจะหายหรือเปล่านะครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นสาเหตุตัวนี้นะครับ เพราะว่า ปกติทุกอย่างนะครับ เครื่องยนต์ก็เดินเบาปกติสตาร์ทง่ายนะครับ อาการ เครื่องยนต์ร้อนเร็ว แล้วก็มีกำลังตก ขณะเครื่องร้อนครับ ขณะวิ่งไปนะครับ แล้วก็ เหม็นนะครับ เหม็นน้ำมันเครื่องมากนะครับ ครับผมก็ ผมก็มาแนะนำนะครับ แนะนำ ท่านที่สาเหตุหาสาเหตุไม่เจอนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่รับชมรับติดตามคลิปนะครับ